วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกันถึง 5 คู่นะครับ คัดกันมาแต่ละลีกเลยนะครับ เริ่มกันที่นอร์เวย์ทิปเกนลีกนะครับ คู่ระหว่างโรเซนบอร์กครับกับลิวสตอมเตะกันดึกนะครับเที่ยงคืน 15 นาที คู่นี้มันแน่นอนครับ คู่ 2 ไปกันที่สวีเดนออสเวนคานนะครับเอลบอกครับฤดูกาลนี้เนี่ยน่าจับตามองนะครับเจอกับทางด้านของมอลบี้นะครับ 3 ทุ่มครึ่ง ทางด้านของเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเป็น วีบอร์ครับเจอกับทางด้านของบอนบี้นะครับเตะกัน 5 ทุ่มตรง สวิตเซอร์แลนด์ครับหยิบมาฝากกัน 1 คู่นะครับเปิดหัวกันเลยนะครับทุ่มครึ่งหรือทุ่ม 15 นาทีนะครับยังสบอยเจอกับทีมน้องใหม่อย่างซียงนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายวันนี้ปิดท้ายด้วยกับทางด้านของฟินแลนด์พรีเมียร์ครับคูพีเอสครับเปิดบ้านรับการเยือนของลาตินะครับ 4 ทุ่มครึ่งทั้งหมด 5 คู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่ @100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับนอร์เวย์ทิปปิเกนลีก โรเซนบอร์กครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลิวสตอมนะครับคู่นี้เจอกันมา 2 นัดล่าสุดเป็นลิวสตอมชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาชนะ 3-0 ในบ้านลิวสตอมนะครับแล้วก็บ้านของโรเซนบอร์กนัดล่าสุดเป็นทางด้านของลิวสตอมครับชนะได้2-1นะครับ แล้วก็มีทางด้านของโรเซนบอร์กครับเคยชนะลิวสตอมได้ในบ้านในปี 2022 นะครับ3-1 เลยทีเดียวนะครับ ผลงานของเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะได้1-0นะครับมาได้ลูก ประตูชัยเนี่ยนาทีสุดท้ายเลยนะครับก็เอาชนะแมนยูไป 1-0 เรียกว่าเรียกขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าบ้านพอสมควรนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย เกมเยือน2นัดแพ้รวดนะครับ 4-1 4-2 นะแพ้ชาร์ปบอก 0-8 แพ้ไวกิ้งนะครับเล่นในบ้านนัดล่าสุดเอาชนะออสเกนแลนด์ไปได้2-1นะครับ ผลงานของลิวสตอมบ้างครับในบ้านเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งนะครับนัดล่าสุดเอาชนะสตอมคอสเซตไปได้3-1 เกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนโมครับแพ้ไป 3-0 นะครับก่อนหน้านั้นก็เอาชนะทางด้านของ KFUM ออสโลไป2-1 ไปเยือนทอมโซ่ชนะได้นะครับ2-1 6 นัดหลังเนี่ยชนะถึง 4 นัดนะครับแพ้ไป 2 นัดฟอร์มดีครับสำหรับลิวสตอม ในตารางคะแนนเนี่ยลิวสตอมอันดับดีกว่าโรเซนบอร์กนะครับลิวสตอมอันดับ 79 คะแนนโรเซนบอร์กอันดับ 11 มี 17 คะแนนห่างกันแค่ 2 คะแนนเท่านั้นนะครับถือว่ายังไม่ห่างนะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของโรเซนบอร์กนะครับเจ้าบ้าน ถือว่าชื่อเสียงชื่อชั้นนะครับดีกว่าเปิดต่อมาราคาปปน้ำขาวสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3น้ำบวก10 3เม็ดเต็มน้ำขาวนะครับก็ถือว่า แฮนดิแคปเนี่ยเอ็นเอียงมาทางด้านของเจ้าบ้านเยอะพอสมควรแล้วก็น่าจะมีประตูกันทั้ง2ฝั่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาร้อยหลาครับยังมองว่าโรเซนบอกในบ้านนะครับราคาถึงแม้ว่าจะแพงไปหน่อยนะครับใครอยากอยู่รองริวสตอมก็ เสียวๆพอสมควรนะครับแต่การลงทุนเนี่ยโรเซนบอกในบ้านถือว่าดูดีกว่าครับให้ต่อที่โรเซนบอกครับราคาปปน้ำขาวๆครับไปต่อกันที่สวีเดนออสเวนคานนะครับเอลบอกครับฟอร์มดุดันเหลือเกินครับในช่วงนี้เจอกับทางด้านของมอลบี้นะครับ ผลงานที่เจอกันมา2นัดล่าสุดเป็นเอลบอกนะครับชนะได้เกม0เลยไปกลับด้วยนะครับด้วยการที่ผ่านมานัดล่าสุดเล่นในบ้านของเอลบอกครับชนะไป 2-0 ก่อนหน้านั้นเอลบอกไปเยือนมอลบี้ชนะได้1-0นะครับ ผลงานก็ถือว่าชัดแจ้งแจ่มแจ้งแดงแจ๋มากกว่าสำหรับทางด้านของเอลบอก ผลงาน ส่วนตัวนะครับหลังจากที่ได้ตัวผู้เล่นมาร่วมทีมเพียบเลยนะครับดาวรุ่งเพียบ นัดล่าสุดเตะยูโรป้านะครับคัดเลือกเนี่ยเอาชนะปาโพสไป 5-2 นะครับ ไปเยือนนะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะปาโพสไป 3-0 ในลีกเนี่ยเอาชนะฮักเคนในการไปเยือนนะครับ3-5 เลยนะครับ3นัดหลังมีถึง13ประตูนะครับ แล้วก็นัดแรกที่เปิดฤดูกาลเนี่ยเอาชนะบอมาปอสคาน่าไปถึง3-0นะครับโหยิงมโหฬารจริงไม่ต่ำกว่า3เมตรสำหรับเอลบอกสกอร์สูงหน้าปั้นนะครับสำหรับคู่นี้ เกมกลางตารางกลางสัปดาห์เนี่ยเอลบอกยังต้องเจอกับเชอริฟติลัสโพนะครับก็ต้อง มีผลเลยครับสำหรับนัดนี้นัดหน้าเจอของแข็งนะครับทางด้านของมอลบี้ครับฟอร์มดีเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่า จะโดนยิงประตูบ่อยนะครับแต่นัดล่าสุดเอาชนะเมาโม่ถึง2-1ครับก่อนหน้านั้นชนะซินอุดไป 3-2 นะครับชนะทีมใหญ่ๆได้ด้วยนะครับสำหรับมอลบี้เกมเยือนนัดล่าสุดชนะวานาโมนะครับ2-1ช่วงหลังนี่ไม่แพ้เลยนะครับ5นัดหลังยังไม่แพ้ใครยิงมากกว่า2เม็ดแต่ละนัดเลยนะครับสำหรับทางด้านของมอลบี้ ในตารางครับมอลบี้อยู่อันดับ3ครับมี29คะแนนเอลบอกอันดับ5ครับมี22คะแนน คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของเอลบอกนะครับเปิดต่อมาครึ่งลูกเลยเปิดขาดทีเดียวนะครับ นัดนี้มีได้เสียเลยนะครับน้ำ-10เอลบอกน้ำเกือบเต็มแล้วก็ราคาขยับขึ้นด้วยนะครับที่ครึ่งควบลูกน้ำล้นมอบี้อยู่ที่น้ำบวก10นะครับ สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3น้ำเต็มครับสวยครับแล้วก็2ลูกครึ่งเนี่ยน้ำขาวลุ้นเม็ด3ไม่น่ายากนะครับสำหรับคู่นี้ทดสกอร์สูงกันไว้ด้วยครับ แต่ทางด้านของราคาเนี่ยก็ยังเชื่อว่าเอลบอกนะครับ น่าจะเก็บ3แต้มได้ครับเปิดขาดมาแบบนี้ครับราคาขาดแบบนี้ให้ต่อที่เอลบอกครับราคาครึ่งลูกน้ำเกือบเต็มสวยๆครับขยับกันมาที่เดนมาร์กบ้างนะครับวีบอกครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบอนบี้นะครับคู่นี้เจอกันมา2นัดล่าสุดเป็นบอนบี้นะครับชนะได้ทั้งไปและกลับ นัดล่าสุดวีบอกเล่นในบ้านแพ้บอนบี้ไป 2-1 ครับก่อนหน้านั้นบอนบี้ชนะได้ในบ้านใน 1-0 10 นัดหลังเจอกันวีบอกชนะ2เสมอ3ครับบอนบี้ชนะถึง5นัดนะครับ ผลงานของวีบอกครับอุ่นเครื่องมาดีนะครับชนะเอาบอก BK 4-1 นัดล่าสุดนะครับ ชนะอากากาดิเนียนะครับ2-0ชนะแรนเดอร์ไป 3-1 เล่นกัน4ครึ่งครึ่งละ30 นาทีนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับฤดูกาลนี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือมากนะครับสำหรับทางด้านของวีบอก มาดูทางด้านของบอนบี้บ้างครับอุ่นเครื่องนัดล่าสุดแพ้ดินาโมเคียฟไปถึง 4-0 นะครับก่อนหน้านั้นเสมอรอยัลอันเวิร์ปไป 0-0 ชนะสปาร์ตาปาร์ค 5-2 นะครับแล้วก็แพ้ให้กับเวอร์เจลไป 0-2 ฟอร์มยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับสำหรับทางด้านของบอนบี้ เปิดฤดูกาลมายัง ต้องเจอกับมอร์บี้อีกต่างหากนะครับนัดนี้คู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของบอนบี้นะครับเปิดต่อมาครึ่งลูกเลยน้ำเต็มนะครับวีบอก อุ่นเครื่องฟอร์มดีแต่แฮนดี้แคปเปิดบอนบี้เฉยเลยนะครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งน้ำขาว คู่นี้เนี่ยก็ยังเชื่อว่าทางด้านของบอนบี้นะครับ น่าจะต้องบุกเข้าใส่แหละครับวีบอกรอรับรอโต้น่าจะมีผลอยู่นะครับคู่นี้อาจจะกินกันไม่ลงอยากไปวีบอกเหมือนกันนะครับแต่ราคามันโดนใจครับให้ต่อที่บอนบี้ครับราคาครึ่งลูกน้ำเต็มๆครับไปต่อกันที่สวิตเซอร์แลนด์กันบ้างครับซุปเปอร์ลีกของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นทางด้านของยังบอยครับ เปิดบ้านรับการเยือนน้องใหม่อย่างซียงนะครับ คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดซียงชนะในบอลถ้วยนะครับ2-1ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องเนี่ยยังบอยชนะไป 4-3 เจอกัน10นัดหลังครับยังบอยเนี่ยกินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยข้ามผ่านแฮนดี้แคปเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าชนะถึง8นัดแพ้แค่1นัดเท่านั้นแล้วก็เป็นนัดล่าสุดด้วยนะครับผลงานของยังบอยครับอุ่นเครื่องมานะครับ นัดล่าสุดแพ้วิว 1,900 ไปเนี่ยแพ้วิว 1900 ไป1-3ครับก่อนหน้านั้นชนะอารัวไป 1-0 นะครับเสมอคิฟบาสไป 2-2 แพ้เวสเตอร์โลครับ 1-0 ไม่ค่อยยิงครับยังบอยความโหดไม่รู้ช่วงนี้หายไปไหนนะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ยิงไม่ค่อยจะเยอะครับทางด้านของซียงครับอุ่นเครื่องมาดีนะครับชนะวิรอนนัดล่าสุด 4-1 ก่อนหน้านั้นแพ้ชามักไป 0-3 ครับ ชนะกราสฮอปเปอร์ถึง 4-0 นะครับแพ้บาก้าไป 3 ผลงานอุ่นเครื่องเนี่ยยิงได้ทุกนัดนะครับสำหรับทางด้านของซียงมีนัดเดียวเท่านั้นครับที่ไม่ยิงนะครับที่แพ้ชามักนะครับ ที่เหลือก็พอทำเกมรุกได้ครับคู่นี้ครับราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของยังบอยส์นะครับเปิดต่อมาที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำ-10ให้น้ำเท่ากันที่ 0.95 เลยสกอร์สูง3เม็ดเต็มน้ำขาวครับ สกอร์ต่ำ3ลูกควบ3ลูกครึ่งน้ำเกือบขาวน่าจะดูดีกว่านะครับในสกอร์ต่ำ3เม็ดไม่น่าเกินสำหรับคู่นี้นะครับ ซียงก็มีเกมรุกที่ดีครับอยู่ที่ยังบอยเท่านั้นนะครับจะโหมเกมบุกเข้าใส่ยังไง เหมือนจะ โต๊ะจะกินหูเหมือนกันนะครับราคานี้แต่ก็ยังเชื่อว่ายังบอยครับน่าจะวัดได้ครับ ให้ต่อที่ยังบอยแล้วกันนะครับเจอน้องใหม่แบบนี้ราคาลูกควบลูกครึ่งต่อยังบอยครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของคู PS ครับเปิดบ้านรับการเยือนของลาตินะครับ ผลงานที่เจอกันมา10นัดหลังเนี่ยอยู่ที่คู PS ทั้งนั้นนะครับชนะถึง9นัดเสมอ1นัดลาติยังไม่เคยชนะคู PS ได้นะครับนัดล่าสุดคู PS บุกไปเยือนลาติชนะได้ 1-0 ก่อนหน้านั้นเล่นบอลถ้วยครับคู PS ชนะไป2-0นะครับ ก็ถือว่า เอียงข้างครับอยู่ข้างเดียวเลยนะครับสำหรับทางด้านของคู PS ผลงานของคู PS ครับ2นัดล่าสุดก็เข้ารอบยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกไปนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มไปถึง5-0 โดยที่นัดแรกเนี่ยบุกไปเสมอมานะครับกับ UNA ในฟินแลนด์ดิวิชั่น1เนี่ยชนะกรินสตันฮิลซิงกินะครับ3-1 ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับพักมา1เดือนก็เปิดเลข2กันใหม่นะครับ มาดูทางด้านของ ลาติกันบ้างครับฟอร์มยังไม่ขึ้นนะครับโงหัวยังไม่ขึ้นนะครับ6นัดหลังเนี่ยยังไม่ชนะใครนะครับ2นัดล่าสุดแพ้รวดนะครับแพ้ AC โอลู 2-1 แพ้อินเตอร์ตูคูนัดล่าสุดเกมเยือนนะครับ 3-0 เลยก่อนหน้านั้นเสมอ US ไป2-2นะครับ ในตารางเนี่ยคูพีเอสยังนำเป็นจ่าฝูงคะแนนเท่ากับ HJK เฮลซิงกิกับชนะโจแอนอยู่นะครับลาติรังบวยมีคะแนนอยู่ที่9คะแนนเท่านั้นวันนี้ก็เป็นงานง่ายครับสำหรับทางด้านของคูพีเอสนะครับอยู่ที่ว่าจะเจาะเข้าหรือไม่เท่านั้นเองครับ แฮนดิแคปที่เปิดมาครับสำหรับคู่นี้เป็นคูพีเอสเปิดมาลูกครึ่งครับน้ำเต็ม ราคาสวยนะครับราคานี้เอ็นยังมาทางด้านของคูพีเอส3แต้มแน่นอนสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3น้ำ-10ก็ถือว่า ไปด้วยกันอยู่นะครับ2เม็ดน่าจะมีครับสำหรับคูพีเอส คู่นี้เนี่ยจัด VP ได้แบบเน้นๆกันเลยนะครับให้ต่อที่คูพีเอสครับ ราคาลูกครึ่งน้ำเต็มๆสวยๆครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมด5คู่นะครับเดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีนึงครับ คู่แรกครับโรเซนบอกกับลิวสตอมนะครับคู่นี้ราคามันค่อนข้างเอ็นเอียงมาทางด้านของเจ้าบ้านครับ ค่ำคืนนี้ขอดูราคาละกันนะครับให้ต่อที่โรเซนบอกครับปอหรือครึ่งลูกนะครับถึงแม้ว่าลิวสตอมจะฟอร์มดีนะครับคู่ต่อไปเอลบอกมอลบี้ครับเจอหัวตารางแบบนี้แต่เปิดมาขาดถึงครึ่งลูกนะครับในราคาเปิดหัวมา มอลบี้ฟอร์มดีนะครับมาอยู่ดีเป็นรองเฉยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอตามราคาครับคู่นี้ให้ต่อที่เอลบอกครับราคาครึ่งลูกนะครับ 3 ทุ่มครึ่งเจอกันครับ วีบอกบอนบี้ครับ เจ้าบ้านก็ฟอร์มดีแต่บอนบี้เปิดต่อนะครับ ก็ยังต้องขอตามราคาอีกเหมือนกันอีก1คู่นะครับให้ต่อที่บอนบี้ครับราคาปปหรือครึ่งลูกนะครับคู่ต่อไปครับยังสบอยกับซียงคู่นี้เตะเร็วนะครับทุ่ม15นาที ยังบอยเปิดตัวมาแบบนี้นะครับเจอกับน้องใหม่แบบนี้3แต้มมันต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ยังบอยครับราคาลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับ อร่อยแน่นอนครับคูพีเอสกับลาติลูกครึ่งแบบนี้ เน้นไปที่เจ้าบ้านครับ5ดาวกันไปครับคูพีเอสจัดไปแบบจังหนับครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมด5คู่นะครับคัดกันมาให้บอลสวยๆราคาดีๆนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทัศนะนะครับรวมถึงทีเด็ด VP ของเหลาร้อยหลาก็สามารถ at sign กันมาได้ที่ at sign ครับ100 RA นะครับพี่ท่านไหนไม่มีเวลาวิเคราะห์ไม่มีเวลาดูคลิปนะครับมารับทีเด็ดของเราได้แบบจังหนับนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ